เส้นทางวิบากของการอธิษฐานตอน1ซึ่งเนื้อหาจะมาจากหนังสือเล่มนี้นะคะข้าพเจ้าไม่ได้เป็นคนคิดเองแต่ข้าพเจ้าก็มีพระวจนะในการไปต่อยอดหนังสืออธิษฐานหนทางวิบากนะคะซึ่งในตอนที่1เนี่ยเรื่องของเส้นทางวิบากของการอธิษฐานมีอะไรบ้างที่เราจะต้องเอาชนะประการที่1ก็คือว่าเป็นเรื่องของการไม่เชื่ออย่าให้วิญญาณของความสงสัยอย่าให้วิญญาณของความไม่เชื่อครอบงำนักอธิษฐานของพระเจ้านะคะให้เราได้ยินเสียงของพระเจ้าที่พระเจ้าหนุนใจว่าเมื่อเราอธิษฐานขอสิ่งใดจงเชื่อว่าได้รับแล้วท่านก็จะได้รับสิ่งนั้นแต่ถ้าความเชื่อของท่านน้อยอธิษฐานขอพระเจ้าเพิ่มเติมความเชื่อได้ประการที่2นะคะเมื่อความสงสัยหรือว่าความไม่เชื่อถูกขจัดออกไปเนี่ยสิ่งที่ตามมาที่เราจะต้องขจัดเพิ่มเติมก็คือเป็นเรื่องของความผิดบาปอย่าบ่มเพาะความผิดบาปเพราะว่าพระเจ้าไม่ฟังคำอธิษฐานของคนบาปนะคะเราจะไม่บ่มเพาะเราจะกำจัดตรงนี้ได้ด้วยการสารภาพความผิดบาปของเราแล้วก็ต่อเนื่องไม่ใช่แค่เป็นเรื่องที่เราสารภาพกับพระเจ้าแต่เป็นเรื่องที่เราจะต้องสารภาพความผิดบาปของเรากับเพื่อนพี่น้องของเราถ้าทำผิดก็ให้ไวในการไปขอโทษถ้าถูกกระทำผิดก็ให้ไวในการยกโทษนะคะเราทำกับพี่น้องอย่างไรพระเจ้าทำกับเราแบบนั้นนะคะแล้วก็ในประการที่3นะคะเรื่องของข้อแก้ตัวยุ่งเกินไปยากเกินไปหนักเกินไปเหนื่อยเกินไปไม่มีข้อแก้ตัวใดๆที่สมเหตุสมผลเฉพาะพระพักตร์ของพระเจ้าเลยมันเป็นเรื่องไร้สาระมากๆแต่มันเป็นเรื่องที่มารซาตานพยายามส่งมาเพื่อให้ขัดขวางการอธิษฐานของเราดังนั้นอย่ามีข้อแม้กับพระเจ้าอย่ามีข้อแม้กับพระเจ้านะคะแล้วก็ในประการที่4นะคะเรื่องของอุปนิสัยค่ะถ้าการอธิษฐานเป็นอุปนิสัยของเราการอัศจรรย์จะเป็นธรรมชาติชีวิตของเราเสริมสร้างอุปนิสัยของการรักในการอธิษฐานอธิษฐานต่อเนื่องอธิษฐานเสมออธิษฐานแบบไม่อ่อนระอาใจคุณจะได้เห็นพระพรที่มาจากพระองค์และในประการที่5ขอให้ในคำอธิษฐานของเรามีการอธิษฐานเผื่อผู้อื่นด้วยนะคะขยายเขตแดนในหัวใจของเรารักมนุษย์เหมือนอย่างที่พระองค์ได้ทรงรักมนุษย์นะคะและการอธิษฐานเผื่อผู้อื่นก็จะทำให้ตัวของเราได้รับพระพรไปด้วยแล้วก็ในประการที่6สำหรับตอนนี้นะคะเป็นเรื่องของความบริสุทธิ์ให้เราประดับกายของเราด้วยพระเยซูคริสต์เป็นเหมือนกับพระองค์พระองค์เป็นอย่างไรให้เราเป็นแบบนั้นนะคะเพื่อที่เมื่อลักษณะของเราสอดคล้องกับพระลักษณะของพระเจ้าเราจะได้เห็นการสำแดงของพระเจ้าของเรา